ฟ้ากับแผ่นดิน ในยามเช้าตรู่ ฟ้าสาดแสงแรกของวันลงมายังโลกเบื้องล่าง ด้วยแสงสีทองละมุนที่พาดผ่านท้องฟ้า มันสะท้อนออกจากเมฆขาวฟูเหมือนขนนก และส่องประกายไปยังพื้นดิน แสงนี้ช่างงดงามและยิ่งใหญ่ ราวกับเป็นการต้อนรับวันใหม่ที่สดใส แต่เบื้องล่างนั้น แผ่นดินกลับเงียบและไร้การเคลื่อนไหว พื้นดินที่หนาแน่นและมั่นคงนั้น ยังคงยืนนิ่งอยู่ทุกครั้งที่ฟ้าผ่านไป ทุกๆครั้งที่ฟ้าเอื้อมมือไปสัมผัส และมอบแสงสว่างไปยังทุกสิ่งในโลกนี้ แต่ท่ามกลางความสวยงามนั้น ความไม่พอใจของฟ้าก็แอบซ่อนอยู่ ฟ้ารู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่เพียงลำพัง ขณะที่แผ่นดินไม่เคยได้รับการยกย่องจากใครเท่าใดนัก วันหนึ่ง ฟ้าเริ่มรู้สึกถึงความโกรธที่แฝงอยู่ในหัวใจ มันเอ่ยปากทักทายแผ่นดิน ที่นอนนิ่งอยู่เบื้องล่าง ด้วยเสียงที่ดังและชัดเจน แผ่นดิน เจ้ารู้ไหม ข้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกนี้ ข้าเป็นผู้ส่องแสงให้กับทุกชีวิตในยามค่ำคืน ข้าทำให้โลกนี้งดงาม และข้าคือผู้ปกป้องโลกจากความมืดมิด แผ่นดินไม่ได้ตอบในทันที มันยังคงนิ่งและเงียบสงบ ด้วยความที่รู้ดีว่า ฟ้าคงจะมีสิ่งที่ต้องการจะบอก แต่ด้วยความนุ่มนวลและอ่อนโยน แผ่นดินจึงพูดขึ้นอย่างเยือกเย็น ฟ้าเอ๋ย ข้าขอถามเจ้าหน่อยเถิด เจ้าคิดว่าแค่ความส่องแสง และการกระทำที่ยิ่งใหญ่ คือสิ่งที่สำคัญจริงๆหรือ ฟ้าแปลกใจและไม่พอใจ มันตั้งคำถามในใจว่า ทำไมแผ่นดินถึงพูดเช่นนั้น ความรู้สึกของฟ้า เต็มไปด้วยความรู้สึกไม่พอใจ เจ้าคงจะไม่เข้าใจหรอก ฟ้าตอบกลับเสียงกร้าว ข้าไม่เคยเห็นแผ่นดินมีความสำคัญอะไรนัก ข้าให้ความงามแก่โลกนี้ ข้าให้ชีวิตแก่ผู้คนในยามค่ำคืน แม้กระทั่งแสงจากดวงดาว ก็ยังต้องการข้า เพื่อให้โลกรอดพ้นจากความมืด แผ่นดินเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกับกำลังคิดทบทวนคำพูดของฟ้า แล้วจึงตอบกลับด้วยความสงบ ฟ้าเอ๋ย เจ้าคงเข้าใจผิด ข้าไม่ได้ต้องการจะลดความสำคัญของเจ้าลงเลย ข้าเองก็ไม่เคยบอกว่าเจ้าจะไม่มีความสำคัญ ข้าแค่ต้องการบอกเจ้าว่า เจ้าก็ไม่ได้เป็นสิ่งเดียวที่สำคัญสำหรับโลกนี้ ฟ้าพูดด้วยเสียงที่แสดงถึงความไม่พอใจ เจ้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าให้แสงสว่างแก่ทุกชีวิต ในขณะที่เจ้าก็แค่รองรับสิ่งต่างๆบนผิวดินอย่างไม่มีความหมาย แผ่นดินยิ้มอย่างใจเย็น ฟ้าเอ๋ย ข้าขอถามเจ้าหน่อย หากไม่มีข้า เจ้าคิดว่ามนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ จะอยู่รอดได้หรือไม่ ข้าคือแหล่งชีวิตของทุกสิ่ง ข้าคือที่ที่ทุกชีวิตเติบโตและเจริญงอกงาม ข้าเป็นผู้ที่ทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ และให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย แม้บางทีสิ่งที่ข้าทำจะไม่โดดเด่น แต่ข้าก็ทำหน้าที่ของข้าโดยไม่เคยบ่น ฟ้าเงียบไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเริ่มเห็นภาพใหม่ในหัวใจ มันเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของแผ่นดิน ที่มักถูกมองข้าม และความจริงที่ว่า แผ่นดินเป็นผู้ที่ทำให้ทุกชีวิต มีที่อยู่และสามารถเติบโตได้ ฟ้าเริ่มทบทวนความคิดของตัวเองใหม่ มันเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นในใจ เมื่อแผ่นดินพูดถึงการให้อำนาจชีวิตและความมั่นคง แม้ว่ามันจะไม่โดดเด่นเท่าฟ้า ที่คอยให้แสงสว่างในยามค่ำคืน แต่แผ่นดินก็ยังคงเป็นผู้ที่สร้างความสมดุล และความยั่งยืนให้แก่ทุกสิ่งบนโลกนี้ เช้าวันถัดมา ฟ้าเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยังค้างคาในใจ เมื่อมองลงมาจากท้องฟ้า มันเห็นแผ่นดินที่ยังคงนิ่งสงบเหมือนเคย แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อย จากการที่แผ่นดินได้พูดกับมันเมื่อวานนี้ แต่แผ่นดินก็ไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกใดๆ ฟ้าตัดสินใจที่จะเข้าไปทักทายอีกครั้ง แผ่นดิน ข้าคิดถึงสิ่งที่เจ้าพูดเมื่อวานนี้ ข้าคิดว่าเจ้าอาจจะพูดถูก ฟ้ากล่าวเสียงนุ่มนวล แตกต่างจากครั้งที่แล้ว ที่พูดออกมาอย่างแข็งกร้าว แผ่นดินไม่ได้ตอบในทันที แต่มันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในน้ำเสียงของฟ้า มันค่อยๆเปิดตัวออกจากใต้พื้นผิวดิน เพื่อที่จะตอบฟ้า ฟ้าเอ๋ย ข้ารู้ว่าบางครั้ง เจ้าก็ต้องการให้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ทันที แต่โลกนี้จะสมบูรณ์ได้ก็ต้องมีการเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้าคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ฟ้าเริ่มคิดตามคำพูดของแผ่นดิน และในที่สุด มันก็เริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการทำหน้าที่ในทุกช่วงเวลา แม้ฟ้าจะสามารถให้แสงสว่างในยามค่ำคืน แต่ถ้าไม่มีแผ่นดินที่รองรับชีวิต ทุกสิ่งคงไม่สามารถเติบโตได้ ตั้งแต่นั้นมา ฟ้าและแผ่นดินจึงเริ่มทำงานร่วมกันอีกครั้ง ในแต่ละวัน ฟ้าส่องแสงลงมา เพื่อให้แผ่นดินได้บำรุงรักษาชีวิต ทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งแผ่นดินเองก็ได้ดูแลและทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งสองได้เรียนรู้ว่า การทำงานร่วมกันนั้น จะทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยความสุข และความสมดุลที่แท้จริง